สวัสดีครับ อยู่กับพี่โจแล้วก็ Varinthorn's Channel นะ ก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ninokuni Cross Worlds นะครับผมเกมอีกหนึ่งเกมของค่ายมาเบรกนะครับสำหรับเกมแรกที่เปิดไปแล้วของ เอ สาม เนาะวันนี้พี่โจไม่ได้มารีวิวเกมนี้นะ เพราะเข้าใจว่าเพื่อนๆน่าจะมีข้อมูลกันเยอะอยู่แล้ว แต่จะมาบอกวิธีนิดนึงครับว่าสำหรับใครที่ลงเวอร์ชัน พี ซี แล้วไม่เห็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของไทยนะ เดี๋ยวพี่โจจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหานี้ยังไง เราไปดูกันครับ เอาล่ะนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันนิดนึงนะว่าสำหรับเพื่อนๆที่ลงตัวเวอร์ชัน พี ซี ใช่ไหมครับ ก็ถ้าเข้าได้ปกตินี่ครับ จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆพี่โจ๊กนี่นะ ก็คือกรอกอ่ามันจะลิงก์กับอีเมลได้เท่านั้นใช่ไหมครับ นั่นแหละพอเพื่อนๆลิงก์อีเมลนะ ก็คลิกมาตรงเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะครับ นี่อ่าเราเลือกคำว่าทุกเซิร์ฟเวอร์นะทำเป็นภาษาไทยนะเพื่อนๆจะได้ดูง่าย ทีนี้เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นของประเทศทางเขาเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วย Aqua กับ Sand นะ นี่ครับเป็น Aqua กับ Sand ถ้าถ้าไม่ใช่สองชื่อนี้แปลว่าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ของของฝั่งเอเชียนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่ามันจะมีของใครที่ไหนบ้างนะครับ มาดูกันตรงนี้ นี่ครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าไปแล้วเจอเซิร์ฟเวอร์ที่ขึ้นต้นด้วย Jade นะ Jade กับ Oni นะครับเพื่อนแปลว่าเพื่อนๆตอนนั้นนะไปอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของฝั่ง North America นะ แล้วเข้าเพื่อนๆที่ชื่อขึ้นมาแล้วเห็นว่าเป็น Rose หรือ Sage นะครับ จะเป็นของฝั่งยุโรปนะครับ ถ้าเป็นเอเชียบ้านเราเนี่ยครับ Southeast Asia นะ ก็เป็น Aqua กับ Sand นะครับ อย่าลืมนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเคสตัวอย่างนะครับ ว่าลงแล้วทำไมขึ้นเซิร์ฟเวอร์อื่นที่ไม่ใช่ Aqua กับ Sand นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไงแล้วก็แก้ปัญหากันยังไงนะ นี่ครับแปลว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเจอ อยากจะเจอเอ่อเพื่อนๆที่เล่นกับประเทศไทยด้วยกัน หรือเป็นอินโดฟิลิปปินส์ที่อยู่ในเอเชียเรานะ ก็จะต้องอย่าลืมนะครับ ต้องนำหน้าด้วย Aqua กับ Sand นะ ส่วนข้างหลังจะเป็นอ่า Cancer Gemini Libra อะไรพวกนี้ครับ อันใดอันนี้ได้หมดเลย มันจะเป็นฝั่งเอเชียหมดเลย ซึ่งความเร็วก็จะก็จะถือว่าดีกว่าฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเคสตัวอย่างกันนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆ เรามาดูตัวอย่างเครื่องที่มีปัญหากันนะครับ อย่างเช่นนี่ฮะ พี่โจ๊กพาเข้าไปดูเครื่องนี้นะ เป็นเครื่องหนึ่งที่พี่โจ๊กประสบปัญหาอยู่นี่ฮะ พอคลิกเข้าไปเลือกที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ เห็นไหมฮะ พอกดทุกเซิร์ฟเวอร์นะ จะเป็น Jade เห็นไหมครับ เป็น Jade กับเป็น Oni นะ ซึ่งอันนี้มันจะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ฝั่งเอเชียเราไง ก็จะไปอยู่ทางอเมริกาเนาะ ก็เราก็คือเราก็จะไม่เจอกัน เพื่อนๆที่เล่นกับคนไทยก็จะไม่มีทางเจอกันนะครับ ทีนี้เลื่อนให้ตายยังไงหรือลงกี่รอบยังไงเนี่ย มันพี่โจ๊กลองแล้วมันก็จะกลายเป็น Oni กับ Jade อยู่ดีนะครับ ไม่มีทางเจอ Aqua กับ Sand แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะ เดี๋ยวพี่โจ๊กจะขอออกจากเกมก่อนเพื่อจะให้ดูวิธีการแก้นะครับ อ่ะโอเคปิดเกมไปก่อน ส่วนใหญ่ เครื่องที่เจอนะที่พี่โจ๊กสังเกตนะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่ ให้ร้านลง ให้ร้านเขาลงมาเราไม่ได้ลงเองตั้งแต่ต้นเนาะร้านก็จะแบบโคลนมาเป็น ghost เป็น image อะไรอย่างเงี้ยไปเอา image มาลงเนี่ยครับ หลักๆก็คือว่ามันจะติด register ที่ผิดมานะครับ มันจะกลายเป็น register ที่ฝั่งไม่ใช่ประเทศไทยนะครับ วิธีการแก้นะทำตามพี่โจ๊กไปนะครับ ค่อยๆทำนะเดี๋ยวพี่โจ๊กทำช้าๆให้ดูนะครับ ก็ออกเกมให้เรียบร้อยก่อนนะ มันต้องไม่มีนี่ครับ launcher อะไรก็ต้องไม่อยู่แล้วนะเอาออกไปเลยนะครับ ถ้ามันอยู่ที่มุมขวานะครับ เพื่อนๆกดบวกขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่เป็นรูปเป็นรูปน้อง Netmarble Launcher ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็กดสิ้นสุดตรงนี้นะ ให้หายไปจากหน้าจอเราก่อนนะครับ ต้องไม่มีนะ หรือเพื่อนๆจะบูตเลยก็ได้นะครับ จากนั้นมาที่ช่องล่างล่างซ้ายที่เป็น Search นะครับ ตรงนี้นะ ให้พิมพ์คำว่า reg reg นะครับ reg reg นะครับ นี่แค่นี้เองเขาจะขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็น Registry Editor ตรงนี้นะครับ ก็ก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้ต้องระวังนะทำตามพี่โจให้ให้ให้ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าถ้าช้าเนี่ยมันเป็นการแก้ไข register ของเครื่องแล้วมันอาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้เลยนะ ฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องรีบทำตามพี่โจ๊กไปนะครับ พอกดหน้า Registry Editor ตัวนี้มานะ ให้เลือกไปที่ H key ตัวนี้ครับ current user ตัวนี้นะครับ H key current user นะ นี่ครับ จากนั้นไปที่คำว่า software นะครับ ตรงนี้ software ตรงนี้นะครับ คลิกที่ software ปุ๊บ คลิกคลิกข้างๆเนี่ยที่เป็นลูกศรนะครับ คลิกลงจะยาวยืดเลยใช่ไหม ให้เพื่อนๆหาคำว่า Netmarble นะ นี่นะครับ พอเข้ามาที่ตัว Netmarble เนาะ มันจะมีทั้งหมด สาม อันที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แต่ปกติบางคนก็จะมีแค่ สอง ไม่เป็นไรนะ คือหลักๆให้มาดูที่ สอง ตัวนี้นะครับ Netmarble Corp กับ Netmarble Neo นะ อย่างแรกเลยมาที่ Netmarble Corp ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นลูกศรชี้ขวาใช่ไหม เพื่อนๆก็เอามันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่ E W N G B ตัวนี้นะครับ เช็คอย่างแรกก่อนเลยว่า country เราเป็นไทยหรือยังนะครับนี่ฮะที่ country นะ เป็นไทยหรือยัง ถ้าคนไหนอาจจะ edit นะครับ ก็กดกดไปที่ country ตรงนี้นะครับ แล้วก็คำว่า modify ตรงนี้นะ เปลี่ยนเป็น th นะครับ ใครไม่ใช่ th นะ อย่างสมมุติที่เป็นมาเลก็เป็น my ใช่ไหมก็เปลี่ยนให้เป็น th ก่อนนะ อย่างแรกนะ ส่วน launcher อ่า language ตัวนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น default เขาอย่างนี้นะ หลักๆก็คือข้อนี้คือ country ต้องเป็น th นะ หมายถึงประเทศไทยนะครับ อ่ะ พอถ้าเพื่อนๆเป็นแล้ว อย่างของอย่างของเครื่องพี่โจ๊กอันนี้มันเป็นแล้วเห็นป่ะ country มันเป็น th แล้ว แต่มันก็ยังหาเซิร์ฟไม่เจอ ถ้ายังแบบนี้นะ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาดูอีกช่องหนึ่งก็คือเป็น Netmarble Neo ตัวนี้นะ นี่ครับ คลิกมันลงมาข้างล่างอย่างนี้นะครับ เห็นไหมจะเห็นเวอร์ชัน crossword ตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ คลิกเข้าไปอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ แล้วก็มาดูที่นี่ครับ config save นี่ครับ Config save ตัวนี้นะครับ นี่ config save join region code เห็นไหม คือเป็นถ้าตรงนี้ config save อ่า culture code เป็น ที เอช ถูกแล้วเนาะ เป็นไทยเนาะ ส่วน language code เป็น ที เอช ถูกแล้วนะ แต่ที่ผิดคือตรงนี้ครับ นี่ config save join region code นะครับ เขาไปอยู่นี่ครับ North East ก็คือไปอยู่อ่าอเมริกาเนาะ ไปอยู่ที่พี่โจบอกคือ A A A N A E นี่ไม่ใช่นะครับ เป็นเป็นอเมริกา ยุโรปก็จะเป็น อี ยู นะ เราต้องมาเปลี่ยนเป็น South East Asia นะครับ ก็คือกดคลิกขวานะ กดไปที่ตรงนี้ก่อน กดเลือกมาที่ตัว config save join ตรงที่มันเป็น A A N A E เนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกขวาเลือก modify นะครับ เปลี่ยน A นี่ดูดีๆนะ ตรงนี้ระวังนะครับ N A E ตรงนี้นะ ให้เปลี่ยนเป็น Southeast Asia นะ South คือ South ก็คือตัว S ถูกไหมครับ Southeast Asia นะครับ ก็คืออ่า S E A นี่ครับ Southeast Asia เอ้ย ต้องเป็น A E S ใช่ไหมเดี๋ยวพี่โจขอดูแป๊บหนึ่งนะว่าเขาใช้โค้ดอะไรนะครับ อ่ะ โอเค พี่โจ๊กเช็คมาแล้วครับ เพื่อนๆต้องใช้เป็น A S E ตัวนี้นะครับ เป็นเอเชีย เป็น Asia East นะครับเขาใช้เขาใช้ประมาณนี้ A S E นะ ไม่ใช่ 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 Southeast Asia ต้องเป็น A S E นะครับ ฉะนั้นเปลี่ยนให้เป็นโค้ดตัวนี้นะ ถ้าจะเป็นเอเชียต้องเป็น A A N S Superman และ E East นะครับ จากนั้นก็กดโอเคไป ปึ้ง นี่แค่นั้นแหละครับ เป็นการเปลี่ยน region code ให้มันเป็นอยู่อ่าเป็นอยู่เอเชียนะ โอเค แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ พอเปลี่ยนเรียบร้อยลองปิดไปแล้วลองเข้าเกมใหม่อีกรอบนึงอ่ะเดี๋ยวพี่โจจะพาเข้าเกมเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้น launcher ตัวนี้มาก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็กดเล่นไปเลยปกตินะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากอารมณ์ที่เนี่ยอย่างเครื่องนี้ของพี่โจ๊กพังก็เลยไปอัพเมนบอร์ดขึ้นมาแล้วเขาก็ลงโปรแกรมให้เลยเนาะ จากนั้นก็เป็นเป็นคล้ายๆเป็น วี เอ็ม ของเขาเลยอะครับบางครั้งก็อาจจะติดติดบั๊กตรงนี้มา อ่ะโอเคครับ เพื่อนๆก็ล็อกอินเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้ไหมเดี๋ยวพี่โจ๊กขอเปิดเต็มจอแล้วกันนะครับ นี่แหละครับพอเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาใช่ไหมครับล็อกอินถ้าถูกแล้วนะ อย่างเมื่อกี้ถ้าพี่โจ๊กให้เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เริ่มเริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้วครับ นี่ครับ เซิร์ฟเวอร์กลับมาเป็น Aqua เรียบร้อยแล้วนะ Aqua กับ Sand นะ แต่ตอนนี้พี่โจ๊กมีตัวอยู่ที่ Sand Rio ใช่ไหมครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นสนุกกับเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์ของเอเชียได้แล้วนะ วิธีการแก้ปัญหาของเกมนี้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นก็ลองอามาทักมาหาพี่โจ๊กนะ เดี๋ยวพี่โจ๊กช่วยก็ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเท่านี้แหละ ไม่ได้จะมาพาเล่นเกมอะไรนะ เกมนี้เพื่อนๆอาจจะเล่นเป็นก่อนพี่โจ๊กอยู่แล้ว พี่โจ๊กเอาเทคนิควิธีการแก้ปัญหามาฝากแล้วกันนะครับสำหรับเกม ninokuni นะ เดี๋ยวเจอกับพี่โจ๊กในเซิร์ฟ Sanrio ครับผม แล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆแค่นี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปของพี่โจ๊กสำหรับเกม ninokuni นะ ถ้ามีข้อมูลอะไรมาแนะนำเดี๋ยวจะบอกกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้พี่โจ๊กนะ แล้วช่วยแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รู้ด้วยนะว่ามันแก้ยังไง เพราะว่าพี่โจ๊กก็ไปหาข้อมูลมา เนื่องจากว่าตัวเองเจอไง พอเจอปุ๊บก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าบอกวิธีแก้ปัญหาให้เพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ